ณโอกาสนี้ขอพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติมาพบและสัมผัสบทบาทการแสดง ของพระเอกหนุ่มน่ารักน้องปลั๊ก เกียรติขจร ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับของอดีตพระเอกดังจุฬาทอง รับบทเป็น องค์กษัตริย์ เทพสังวาน
องค์ กษัตริย์ ประกาศสิทธิ์ ประทับสถิต เหนือพระแท่น เป็น อธิราช มาดแมน เกิดมาจากแดน สวรรค์ พระพักตร์ผ่อง เป็นยองใหญ่ มีนามพระไทย เป็นธรรม ประทับเด่น เป็นผู้นำ ไม่มีใครยามเย้ยยัน เป็นราชวงศ์ องค์เอก เกิดใน เสวกราชัน เชิญประทับพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
แม่
คุณวอน
มาเร็วจังเลยนะ
อย่าว่าแต่เราเลย ท่านก็มาเร็วไม่ต่างกับเราเลยนะ
เป็นธรรมดา เราเป็นคนชอบเลียแข้งเลียแขอยู่แล้ว
คนเราจะทำอะไร ก็ทำให้มันดีทั้งต่อหน้าและรับหลัง จะทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะ
รู้เรื่องอะไรวะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
น่า ยียวนจริงๆเลย
อย่างนี้แหละสุภาษิตเขาว่าไก่เห็นนมงูงูเห็นตีนไก่ ใช่ไหม
เห็นนมไก่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่โยกเยกด้วยนะครับ ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ไม่มีให้ผมนะครับ ให้เดินปาดหน้าเลยนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าช้าเลยขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านดีกว่า
รู้แล้ว
ไปธนงไป
ถวายบังคมพระยาค่ะ ทั้งสองพระองค์
ถวายบังคมพระเจ้าข้าหม่อมฉันขุนวังขึ้นเฝ้าทั้งสองพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ
จะ
เจริญสุข
เจริญสุข
แหละ
เบื่อจริงๆเลยเจ้าติดอ่างเนี่ย
นี่แหละพระองค์ท่านติดอ่างอย่าพูดแบบนั้นนะ
ที่ ข้าพเจ้า เรียก ทั้งสองคน
เออ
มา
โอ้ย
ท่านคุณ
คุณวอนพระยาค่ะ
คุณวอนคุณวอน
แหละ แล้วก็ท่านคุณ
ขุนวัง
แหละ
โอ้จะเช้าก่อนไหมเนี่ยแม่
ติดอ่างมากเลยกลับไปบ้านนี่ไม่อยู่บ้านอยู่ช่องไปเที่ยวอ่างอย่างเดียวเลย
รู้แล้วทำไมไม่ห้าม
ก็กูไปด้วยกันน่ะ มึงเลยออกตังค์ให้กูก่อนไอ้อาร์ต
แต่ว่ารออยู่บนรถไงไม่ลงไปด้วย
พวกท่านก็จงเข้าใจด้วยว่าองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยมีอาการที่ติดอ่างจะพูดจะอะไรก็โปรดจงเข้าใจกันเอาเองด้วย
ก็กระหม่อมเข้าจะดี
กระหม่อมฉันเข้าใจดี
นี่
เพื่อ
ของฉัน
โอ้ห้าแหละ
ล้อเลียนเหรอ
เปล่าพะยะค่ะ เป็นลูกติดพันนิดหน่อย
ลูกติดพันไม่ว่า
ที่ เรียกมา ในวันนี้ก็เพราะมีเรื่องกุ้ม
กุ้มใจ
แหละ
กุ้มใจ
โอ้ย
พระองค์ท่านกุ้มใจ
ที่ นั่นหน้าด่านเมืองสุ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 
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
แหละ
นั่นแหละนั่นแหละสุพรรณบุรี
แล้วก็ การกัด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 การ
การนะจ๊ะ
อ่ะฮะ
กัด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 
กาญจนบุรี
อ่า
แหละ
โอ้ย
กาญจนบุรี
โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเลยขนง
โอ้ย
มีโจร ผู้ร้าย ชุกชุม
เออเออเออ
ข้ากุมใจ อยาก จะให้ขุด
ขุนวอนพะยะค่ะ
แหละ
นั่นแหละ
โอ้กูว่า2 โมงเช้าลิเกก็ไม่จบสักทีหรอกพอจะห้านแหละห้านแหละ
มึงมาเล่นตัวกูได้ไหม เริ่ม อึดอัดแล้ว ไปปราบโจร
อ่ะ
ได้ไหม
พระองค์ท่านบอกว่าให้เจ้าไปปราบโจร
ขออีกรอบพะยะค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ยังจะเอาอีกเหรอ
โอ้ย
พอเถอะ พระองค์ท่านบอกให้เจ้าไปปราบโจร
ให้ ฟังพระพี่นาง
ไปปราบโจรพะยะค่ะ
ใช่
น้องคำนับเมื่อรับอาสา รับอาสา ราชาไป จะเสแสร้ง ท่านไม่ไว้ใจ แกล้งปวดหัว ทูลาพะยะค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
โอ๊ย
เอ้า
โอ๊
คุณวอน
ย โอ๊ยโอ๊ย
เอา
โอ๊ย
จะคลอดลูกเหรอเฮ้ย จะคลอดลูกเหรอเฮ้ย
โอ๊ย
เป็นอะไร
ขอเดชะบงก็มองไปไม่ได้แล้วพะยะค่ะ
ไปเป็นไอ
ก็มอมปวดหัวพะยะค่ะ
เอ้า
ทำไม คำท้อง
โอ้
เออ
ก็มอมปวดท้องพะยะค่ะ
เออ
ปวดท้องแล้วทำไมจับที่หัวแล้ว
ปวดทั้งหัวทั้งท้องพะยะค่ะ
เอา
ก็มอมไม่สามารถไปได้เป็นโรคปัจจุบันทันด่วนพะยะค่ะ
โอ้ยจะก็อาย
เอา
โอ้เจ้าที่ไหนจะก็อายนี่เจ้าโคราชซ้ำนี่นี่
นี่เราคอ เจ้าโคราช
ผ่านประคำมา
อ๋อ
ถ้าไม่ไหวก็ ไม่เป็นไร ถ้างั้นข้า จะให้ขุด
ขุนวังพระเจ้าค่ะ
แหละ
แต่อย่างนั้นก้ากระหม่อมลาก่อนนะพะยะค่ะ
อ้าว
เป็นอ้าว
ไปเลยเหรอ
หายแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้
ทรมานเนาะ พระองค์ท่านว่า
หมายความว่าพระองค์ท่านจะให้ขุนวังเนี่ยไปแทนขุนวรจะมีปัญหาอะไรหรือไม่
ก็หม่อมฉันยินดีรับใช้พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าพระเจ้าขอ
ดีแล้ว
เข้าพัก สักนิดนึง
รับได้เกล้า
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
น้อมรับราชโองการพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวฟังเจ้าร้องเพลงสักนิดนึงเนาะขอกระต่ายอ้อนจันมาคุณแม่เดี๋ยวฟังผลงานเพลงจากพระเอกเกียรติขจรสักนิดนึง
เสียง
พระองค์ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เอา
ไปเถอะ
ก็จะชักน้อยไม่ได้นี่
โอ้ ถ้าร้องแบบนี้เที่ยงก็ไม่จบหรอก
โอ้ย
นี่ธนง
ว่าไงเพื่อน
โอ้โหเราเป็นเพื่อนกันเหรอเนี่ย
ใช่เพื่อน
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยไปปราบโจรที่รอยต่อสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีเพื่อนนั้นไปเตรียมกองกำลังให้พร้อม
ได้เลย
ล่วงหน้าไปก่อนได้เลย
โอเคงั้นเจอกันเพื่อน
ไปเลย ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมไปหาเมียก่อน เป็นห่วงเมียเพราะว่าเมียยังสาวยังสวยอยู่รออยู่ที่บ้านเดี๋ยวไปหาเมียเสร็จแล้วค่อยไปปราบโจรก่อนดีกว่า